ต่อล็อกเก็ต สองหน้าหลวงปู่ แกเปิด200ใจอยากได้150
โตฟรี
ที่จะซื้อยาข้าวหนูอ่ะหนูซื้อมา100แล้วขายเฮีย
โอ้เนี่ยจำมาเลยเติมไข่อร่อยเลย
มาให้เร็วกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้ได้กิน
ถ้ามันจะมาเขาไม่ได้ เพราะว่ามันร่วมดี ใช่เหรอ50ได้เรื่องเลย
ไปไหนแล้ว
200
ใจอยากได้ครับ150
ผมฝากผมมา ของพ่อน้องมันที่เล่นพาด้วยกันนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยสมเด็จนี่เขาก็ฝากผมมาเป็นถาดเลย เราก็มาขายเขาเนี่ย ไม่ได้เลยนะผมขาย เขาเจ้าเท่านั้นเราก็ บางอย่างมันก็ขายไม่ได้หรอกผมก็รู้อยู่
พอไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
เยอะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ไอเบมยังกินนมพี่ยังกินนะพี่บอล
200ก็200
เราก็มีหนึ่งขวด
อันนี้
อันนี้ตะกั่วที่
เม็ดแตง
จำเป็น เนื้อตะกั่ว
แตง100ขอบคุณครับ
ใช่ นี่ ลองตอบ ปีเดียววันนี้ปีเดียวกัน ได้
เจอเม็ดแตง
ราคาถูกกว่าเป็นร้อยเท่า
ครับขอบคุณครับ ได้3รายการครับ สนามวัดห้วยจระเข้ครับ
คล้ายๆหลวงพ่อน้อยนะแต่นั่นมันเป็นหลวงพ่อเพิ่มนะ
มา 10 โมง กลับแล้วพี่ เดี๋ยวไปวัดหนองปลาดุกต่อครับ มาแป๊บเดียวได้3รายการนะครับ หลวง ปู่ยืนถือไม้เท้า ล็อกเก็ตสองหน้าหลวงปู่แล้วก็ รูปหลวงปู่ครับ ครับ สรุปพระหลวงปู่เลยครับ ได้รูปหลวงปู่มา100หลวงปู่ยืนถือไม้เท้า200ล็อกเก็ตสองหน้านี่ครับ ของหลวงปู่เขาเอา200ใจจริงอยากต่อสัก100 150ครับ ล็อกเก็ตพวกนี้ไม่รู้ที่ไหนสร้างครับลูกศิษย์หรือว่า วัดเพชรบุรีหรือว่าของช่องจอมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเวลาผมเจอเนี่ย ผมจะพยายามเอานะครับเจอในสนามถูกๆหลักร้อยเนี่ย เราเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ครับเจอครูบาอาจารย์ก็ต้องเก็บไว้ครับ ถึงว่า ดีไม่ดีเป็นรูปภาพหลวงปู่ผมเก็บหมดนะครับ ขอบคุณ ท่านผู้ติดตามนะครับลูกศิษย์หลวงปู่หงษ์ FC ทุกท่านนะครับ อันนี้ แค่นี้ก่อนนะครับ ตอนบ่ายจะได้ไปวัด หนองปลาดุกป่ะครับงานประกวดพระ วัดหนองปลาดุกวันแรกนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ